คณะตักกศิลาอีสานนะครับ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ โอ้ยไม่บอกว่าปรบมือนะพี่น้องลองพักอะไร มาซื้อเลขมันไม่ได้บอกจ้าเทีย
มาจากขอนแก่นนะครับนี่
ลงนะครับ อันนี้คือคณะที่เพิ่นได้บายนะครับบ่มีคู่แข่งนะครับ ก็รอ เข้ารอบนะครับ รอบต่อไปนะครับก่อนจะทำการแข่งขันนะครับในคู่แรกนะครับ ระหว่างเทวานิมิตนะครับ อยู่สีแดงแล้วก็ทีเด็ดพินทองสีน้ำเงิน ขอประชาสัมพันธ์ไปยังคณะกองยาวทุกคณะ
ทีมนี้รอเข้ารอบนะครับ
ก่อนทำการแข่งขันไผมีข้อสงสัย
ไม่มีคู่
มีข้อสง